เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องนะครับ เป็นเครื่องที่ว่าใช้ ทำความสะอาดขวดนมเด็ก เป็นระบบไฟฟ้านะครับ มันจะเป็น นี่นะครับ ชุดแปรงซิลิโคนไฟฟ้าสำหรับล้างขวดนมและจุกนมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับโอเคนะครับ ก็มีตัวเครื่องนะครับหนึ่งตัวแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวแปรงนะครับ ใช้ล้างขวดนม ตัวนี้ก็เป็นตัวแปรงไว้ล้างจุกนมนะครับ อันนี้ก็เป็นสายชาร์จนะครับ พอใส่เข้าไปแล้วมันจะเป็นประมาณนี้ครับ คือนิ่มมากนะครับ นิ่มมากนะครับ นิ่มมาก ไม่บาดขวดนมแน่นอนนะครับ คือแบบนิ่มละมุนมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องให้ดูนะครับ อันนี้คือเบอร์1นะครับ อันนี้เบอร์2เร็วขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึง นี่นะครับ เบอร์1นี่ปิด กดอีกที เบอร์1กดอีกทีเบอร์2อันนี้ก็เป็นหัวเล็กนะครับ ใช้สำหรับ ทำความสะอาดจุกนมนะครับ จุกขวดนม ผมว่าแม่ง work อะดูดิ มันนิ่มมากเลยนะครับ คือหัวเขาจะนิ่มนะครับ นิ่มมาก เดี๋ยวเอาไปลองใช้ดูน่าจะ work มากนะครับ ก็เผื่อพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดสนใจนะครับ ก็ไปหาซื้อกันมาได้ work อะผมดูแล้วคือ work เพราะว่ามันสะดวกแล้วไม่ต้องใช้แบบถูเข้าถูออกถูเข้าถูออกอยู่นะครับ มันเสียเวลาด้วยแล้วก็มันเหนื่อยใช้พลังงานเยอะด้วยนะครับ แล้วแปรงก็ชอบพังด้วยเวลาเราดึงเข้าดึงออกครับ ตัวนี้ work แน่นอนนะครับ ดูจากขนแล้วมันนุ่ม พอขนมันนุ่มแบบเนี้ย มันจะทำให้มันเข้าไปข้างใน ได้ดีด้วยนะครับ ไม่เหมือนกับแบบของถูกๆที่มันเป็นขนแข็ง พอเราใส่เข้าไปในขวดนมเนี่ย พอเราดึงออกมา มันจะไม่ให้ตัว มันไม่ให้ตัวแบบเนี้ย มันไม่ให้ตัว พอไม่ให้ตัวปุ๊บ มันก็จะฝืน พอฝืนเราดึงไอ้ตรงเนี้ยชอบหลุด ของถูกๆอันนี้ชอบหลุด แล้วมันก็จะพังไปนะครับ ตัวนี้โอเคเลยนะครับ